เมื่อหนุ่มสุดเนิร์ดต้องเข้าไปอยู่แก๊งสาวแซบแต่กลับเจอเรื่องไม่คาดฝัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะสปอยหนังเรื่อง My Vampire School Sister เรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ เปิดฉากจะเจอข่าวใหญ่ พูดถึงผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินตก ซึ่งเป็นนักศึกษาที่เพิ่งประกวดเดินแบบมา เธอรอดอย่างปาฏิหาริย์ฟื้นฟูร่างกายได้เร็วมาก จนข่าวตีแผ่ว่าเธออาจจะมีพลังวิเศษ ซึ่งเธอคือนางเอก มีนามว่าชีชี่ เธออยู่ในอาการเศร้าและคิดถึงแฟนที่จากไป เขามอบแหวนให้เธอก่อนเหตุร้ายจะเกิดขึ้น ซึ่งระหว่างเธอนั่งเศร้า จู่ๆคนสวมหน้ากากก็ให้เธอดื่มอะไรบางอย่าง เวลาต่อมาจะเจอพระเอกชื่อชางกวน หนุ่มเนิร์ดที่อยากเป็นนายแบบ ซึ่งเขาก็เพิ่งสมัครเข้าชมรมแฟชั่นโชว์ ส่วนเพื่อนที่ชื่อริว เขาเป็นฝาแฝดของแฟนนางเอก และมักจะคอยผลักดันให้พระเอกไปเป็นนายแบบ ซึ่งในระหว่างนั้นรถของชมรมแฟชั่นก็มารับพระเอกพอดี แต่พอได้ขึ้นรถ พระเอกก็ต้องเหวอที่พบว่ามีแต่สาวๆ ซึ่งพวกเธอเป็นนางแบบที่เหมือนจะหิวผู้ชายมาก พระเอกก็โดนรับน้องบอกให้เขาแนะนำตัว เขาก็เขินพวกเธอมาก เพราะไม่เคยโดนสาวจู่โจม ซึ่งก็ไม่รู้ว่าพระเอกโชคดีหรือโชคร้าย เพราะเขาโดนสาวลุมปู้ยี่ปู้ยำซะอย่างนั้น จนไปถึงชมรม สภาพพระเอกก็ดูไม่จืด เหมือนเพิ่งจะผ่านศึกหนักมา แล้วเขาก็หาห้องซ้อมเดินแบบ และเจอสาวๆยืนรอเพียบ ซึ่งมันก็เป็นแค่หุ่นที่พวกเธอเอาไว้ลองชุด แต่ในระหว่างนั้นก็มีหุ่นตัวหนึ่งจู่ๆมันก็เคลื่อนไหวได้ จากนั้นพระเอกก็หาห้องซ้อม แต่เขาก็ต้องเหวอเพราะเปิดไปเจอห้องแต่งตัว สาวๆกำลังเปลี่ยนชุด พระเอกขอโทษไปยกใหญ่ สาวๆก็เหมือนจะแกล้ง ขู่ว่าอย่าทำแบบนี้อีก ไม่งั้นจะโดนลงโทษอย่างหนัก ซึ่งในระหว่างนั้นนางเอกก็เรียกประชุม และดูเหมือนว่าพระเอกจะแอบปิ๊งเธอตั้งแต่แรกพบ เธอเป็นหัวหน้าทีมก่อนจะบอกทุกคนว่าพระเอกจะมาเป็นนายแบบ แต่หลังจากนั้นดูเหมือนว่าพระเอกจะได้เป็นเบสสาวๆซะงั้น ต้องคอยรับใช้พวกเธอไม่ได้ฝึกเดินแบบเลยสักนิด จนกระทั่งในคืนนั้นพวกเธอซ้อมกันจนดึก ซึ่งก็มีสาวคนหนึ่งจะไปหยิบของในล็อกเกอร์ แต่ในระหว่างนั้นจู่ๆคนสวมหน้ากากก็เข้ามาเอาตัวเธอไป รุ่งขึ้นระหว่างพระเอกคุยกับริว เพื่อนเขาก็พูดถึงการหายตัวไปของสาวนางแบบ เพื่อนบอกอีกว่าสาวๆหวาดกลัวกันมาก เขาเลยจะตั้งทีมเป็นบอดี้การ์ดให้นางแบบ ซึ่งทุกคนก็เอาด้วย ยกเว้นแค่ริวที่บอกพวกเขาไร้สาระ เวลาต่อมาแก๊งนางแบบก็มาพักผ่อนพากันเล่นน้ำริมชายหาดโดยมีแก๊งพระเอกมาเป็นบอดี้การ์ดให้ด้วยซึ่งในระหว่างนั้นนางเอกก็ถามถึงริวก่อนจะบอกพระเอกว่าริวเป็นแฝดแฟนเก่าเธอและเธออยากได้ริวมาเป็นนายแบบแทนแฟนเก่าเพราะพระเอกยังไม่เหมาะที่จะเป็นนายแบบให้ทีมซึ่งเขาก็ถึงกับเซ็งและบอกจะคุยกับริวให้ จากนั้นพระเอกก็ไปเกลี้ยกล่อมริวซึ่งเขาไม่อยากทำบอกว่าเขาเดินแบบไม่เป็นแต่พระเอกก็ยังตื้อจนริวเริ่มใจอ่อนและจะยอมร่วมมือด้วย แต่หลังจากนั้นไม่นานระหว่างทุกคนกำลังซ้อมริวก็แชทมาว่าเขาอยากถอนตัวซะงั้น พระเอกก็ถึงกับเซ็งก่อนจะขอคุยกับริวซึ่งริวก็บอกว่าเขาเพิ่งจะรู้ว่านางเอกเป็นหัวหน้าทีมเขามีปัญหาบางอย่างทำให้ร่วมงานกับเธอไม่ได้แต่พระเอกก็ขอร้องบอกเขาอยากมีประโยชน์ให้กับทีมนางแบบบ้างจนริวเริ่มสงสารและจะยอมทำเพื่อเขา พอนางเอกรู้เธอก็ดูดีใจมากขอบคุณพระเอกไปยกใหญ่เพราะเธอยังเชื่อว่านอกจากริวแล้วคงไม่มีนายแบบคนไหนจะมาแทนแฟนเก่าเธอได้ นางเอกบอกอีกว่าแฟนเธอเคยเป็นหัวหน้าพาทีมคว้าแชมป์มาเยอะมากเธอเลยอยากสานต่อด้วยการทำให้ทีมประสบความสำเร็จต่อไป จากนั้นระหว่างพระเอกจะกลับริวก็มายืนรอเขาแต่ในระหว่างนั้นจู่ๆก็มีสาวกรีดร้องซึ่งริวก็ไปช่วยด้วยการวาร์ปไปในพริบตาเขาเร็วจนเหมือนไม่ใช่คนซึ่งพระเอกก็ไม่ทันเห็น ส่วนริวก็พบว่าเสียงกรีดร้องที่ได้ยินมันเป็นแค่การซ้อมของพวกแก๊งบอดี้การ์ด วันต่อมาระหว่างทุกคนซ้อมเดินแบบริวก็มาเข้าร่วมทีมสาวแสบก็ไม่รอช้าไม่รู้หิวมาจากไหนพากันฉวยโอกาสอ้างว่าต้องวัดสัดส่วนจนนางเอกต้องรีบห้ามและบอกให้ริวไปฝึกเดินแบบ แต่การเดินครั้งแรกริวก็แทบจะเหมือนหุ่นยนต์เขาเดินได้แข็งมากจนนางเอกต้องขอคุยและบอกจะติวส่วนตัวให้เขาพระเอกเห็นแบบนั้นเขาก็เหมือนจะอกหักสาวๆเลยปลอบใจเรียกเขาไปช่วยเปลี่ยนชุดพระเอกก็ไม่รอช้าบริการพวกเธอเต็มที่ เวลาต่อมาระหว่างเพื่อนพระเอกอ่านหนังสือในห้องสมุดจู่ๆคนสวมหน้ากากก็จะเข้ามาเอาตัวเขาแต่ในระหว่างนั้นแก๊งพระเอกก็มาช่วยก่อนมันจะวาร์ปหนีซึ่งมันก็คือนางเอกแล้วเธอก็หมดสติไป พระเอกก็ไม่ทันเห็นว่าเธอคือปีศาจนั่นก่อนจะพาเธอกับเพื่อนไปส่งที่โรงพยาบาล จากนั้นระหว่างทั้งคู่พักฟื้นเพื่อนอีกคนก็เริ่มสงสัยว่านางเอกอาจเป็นปีศาจและเธอน่าจะเป็นแวมไพร์เพราะตอนเธอจับตัวเพื่อนเขาเห็นว่าเธอจะดูดเลือดด้วยแต่พระเอกก็ยังไม่เชื่อและบอกว่าเพื่อนพูดเพ้อเจ้อ จนกระทั่งในคืนนั้น นางเอกก็ฟื้นขึ้นมา ซึ่งเธอก็ดูเปลี่ยนไปเหมือนว่านั่นไม่ใช่เธอ แถมเธอยังดูอ่อนแอ จนกลายร่างเป็นหญิงชรา ซึ่งในระหว่างนั้นเพื่อนก็ดันเห็นพอดี ก่อนจะช็อกหมดสติไป รุ่งขึ้นก่อนที่เพื่อนจะได้กลับบ้าน เขาก็พยายามจะบอกความจริงกับทุกคน แต่นางเอกก็มาพอดี ซึ่งเพื่อนก็กลัวเธอมาก จนไม่กล้าพูดความจริง หลังทุกคนกลับไป พยาบาลก็บอกพระเอกว่านางเอกลืมชุดไว้ ซึ่งมีแหวนของเธอด้วย พระเอกก็เริ่มสงสัย เพราะวันที่เพื่อนโดนจับตัว เขาเห็นคนสวมหน้ากากใส่แหวนแบบเดียวกับนางเอก จากนั้นพระเอกก็กลับห้อง แต่ในระหว่างนั้นปีศาจนั่นก็ปรากฏตัว ซึ่งมันมาทวงแหวน พระเอกก็ถึงกับช็อก แต่กลับกลายเป็นว่าเขาคิดมากจนเก็บมาฝัน แล้วเขาก็ search เน็ตเพื่อจะหาข้อมูลแวมไพร์ ซึ่งเขาก็พบว่ามันมีเรื่องแหวนมาเกี่ยวข้องด้วย แต่ในระหว่างนั้นนางเอกก็มาหาเขาเพื่อจะขอรับของคืน พระเอกก็เริ่มไม่ไว้ใจ แล้วก็คืนของก่อนจะวิ่งหนีเธอไป เขาไปที่ห้องซ้อมและค้นข้าวของในห้องเปลี่ยนชุด จนในที่สุดเขาก็เจอหน้ากากนั่น ซึ่งในระหว่างนั้นนางเอกก็ตามมาด้วย พอเห็นเขารู้ความจริง เธอก็ยอมสารภาพว่าหลังเครื่องบินตกก็มีแวมไพร์มาช่วยเธอไว้ เขาทำให้เธอเป็นแวมไพร์เพื่อให้เธอมีชีวิตรอด นางเอกบอกอีกว่า เธอไม่อยากทำร้ายคน แต่เธอควบคุมมันไม่ได้ เพราะแวมไพร์ต้องดื่มเลือดเพื่อจะเอาชีวิตรอด ถ้าเธอไม่ยอมดื่ม ร่างกายจะอ่อนแอ จนกลายร่างเป็นหญิงชรา พระเอกรู้แบบนั้นด้วยความที่รักนางเอกมาก เขาก็ยอมเสียสละเป็นอาหารให้เธอกิน ก่อนเขาจะสารภาพว่าหลงรักเธอตั้งแต่แรกพบ แต่ในระหว่างนั้นจู่ๆริวก็วาร์ปมาและคว้าตัวนางเอกไป ซึ่งริวก็คือแวมไพร์ที่เคยไปช่วยชีวิตเธอไว้ เขาโกรธนางเอกมากที่เธอทำผิดสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายคนอีก ก่อนริวจะจัดการเธอ แต่พระเอกก็เข้ามาห้าม แล้วเขาก็บอกริวว่าเธอไม่ได้ทำร้ายเขา แต่เขาเสียสละให้เธอ ซึ่งในระหว่างนั้นนางเอกก็บอกริวว่าเธอไม่เหมือนเขา เธอดื่มเลือดสัตว์แบบเขาไม่ได้ เพราะเธอจะอ่อนแอจนกลายร่างเป็นหญิงชรา นางเอกบอกอีกว่าที่เธออยากมีชีวิตรอด ก็เพราะอยากทำเพื่อแฟนเก่า ซึ่งก็คือฝาแฝดของริว เขามีความฝันว่าจะพาทีมคว้าแชมป์เดินแบบ เธอเลยตั้งใจว่าจะทำให้ฝันเขาเป็นจริง ด้วยการคว้าแชมป์เดินแบบให้ได้ ริวได้ฟังแบบนั้น เขาก็ยอมให้โอกาสก่อนจะปล่อยนางเอกไป เวลาต่อมาแก๊งนางแบบก็มีปาร์ตี้สนุกสนานบนชายหาด ซึ่งพระเอกกับริวก็ไปร่วมปาร์ตี้ด้วย นั่นพอพวกเขาจะร่วมมือกับนางเอกเพื่อไปคว้าแชมป์เดินแบบให้ได้ แต่นางเอกก็บอกว่าเธอคงจะให้ริวเป็นนายแบบให้ทีมไม่ได้ เพราะเขายังไม่พร้อมและยังเดินแบบไม่ได้เลย ส่วนพระเอกถึงเดินไม่ได้ เขาก็ขอไปกับเธอ เพราะเขาอยากตามไปดูแล จากนั้นวันออกเดินทางก็มาถึง ซึ่งริวไม่ได้ไปด้วย ก่อนเขาจะส่งพระเอกขึ้นรถไปกับแก๊งนางแบบ แล้วพวกเขาก็เดินทางไปแข่งเดินแบบที่อิตาลี แต่พอทุกคนขึ้นเครื่อง หนังก็เฉลยว่าริวก็คือแฟนเก่านางเอก และเป็นแวมไพร์ระดับหัวหน้า เหมือนทั้งคู่สร้างเรื่องขึ้นมา เพื่อจะพานางแบบทุกคนไปเป็นแวมไพร์ชุดต่อไป จบบริบูรณ์ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ